สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับรายการบังกะโล Channel ตอนนี้ก็อยู่กับศิลปินท่านเดิมครับพี่แทงหูเป่านั่นเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีน้องว่าไง
สวัสดีครับพี่วันนี้ผมอยากจะมีคำถามมาถามพี่สักหนึ่งข้อฮะ
ได้ถามมาข้อเดียวนะพี่รีบคอนเสิร์ตเยอะ
โอเคครับ อ่าไม่ทราบว่าระหว่างที่พี่ทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ยพี่ต้องมีความเครียดแน่ๆเลยใช่ไหมฮะ
ก็จะว่าคิดก็เครียดมากนะ เครียดอยู่เหมือนกัน
โอเคผมอยากจะถามพี่ว่าพี่มีวิธีคลายเครียดยังไงครับผม
อยากจะรู้ใช่ไหม
ใช่ครับ
มีเรื่องอยู่สองวิธีวิธีคลายเครียดของพี่ วิธีที่หนึ่ง
Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
วิธีที่สอง
เอาละฮะขอบคุณมากครับพี่ระหว่างสองวิธีเนี้ยฮะผมได้ข่าวว่าพี่จะมีคำถามมาถามคุณผู้ฟังเหมือนกันคุณผู้ชมเหมือนกัน
ครับผม
พี่อยากถามว่าอะไรฮะ
พี่จะถามว่า ถามแฟนคลับทางบ้านนะ
ครับผม
ถามว่าวิธีไหนในสองวิธีนี้ที่เป็นวิธีที่แท้จริงของพี่มันจะมีอยู่วิธีหนึ่งที่ไม่ใช่เรื่องจริง
อ่า โอเคครับแล้วพบกันใหม่สำหรับบังกะโล Channel ครับผ
สวัสดีครับ
ม